สนใจปั๊ม GP ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมารีวิวครับผม Frenkie de Jong นะฮะ ฟิวตัน 97 ตำแหน่งกองกลางครับผม ยืนกลางรับเนี่ยอยู่ที่ 94 นะฮะ กลางรับอยู่ที่ 94 แต่วันนี้จับเล่นยืนกองกลางปกตินะครับผม โอเค มา เดอยองครับผม เป็นสายส่งสั้นเปิดบอลนะ ค่อนข้างแม่นเลย เนี่ย เป็นเท้าขวานะฮะทำเกมรุก 87 บอลโทรน 93 เลี้ยงบอล 95 ครับผม เล่นมากับตัว 96 ส่งสั้น 96 นะ แล้วก็เปิดบอล 95 ค่อนข้างโอเคเลย นะ แล้วก็มี speed เป็น 8 speed ต้น 89 นะฮะ มีกระโดด 85 balance 90 stamina 92 นะผม เกมรับก็จะมี 78 นะทำเกมรับ 78 ball winning 82 aggression 85ครับผม เกมรับได้ส่งสั้นเปิดบอล speed ได้นะฮะ ประมาณนี้ครองบอลเกมรุกก็ดีนะเนี่ย เกมรุกก็ 87 นะ ก็ไม่ได้แย่นะฮะ skill ก็จะมี double touch ครับผม cut behind turn นะ มี Scott move มี step on ball control นะ มีตอกส้นนะผม เล่นบอลจังหวะเดียวฮะ แทงบอลทะลุช่อง เปิดบอลพุ่งครับผม มี skill ไซก้อย แล้วก็ skill เรียกฟาวล์นะ สไตล์ก็จะเป็นแบบพวกที่แบบเชื่อมเกม เป็นตัวเชื่อมเกมส่งสั้นเปิดบอลควบคุมเกมไว้ทั้งหมดนะฮะกองกลาง โอเค มา จับลงเล่น Open Challenge ฮะ Open Challenge อยู่ไหนวะ โอเค มา ลุยครับผม ไปฮะ โอเคครับผมมา เกม แรกสำหรับเดยองนะครับ
Well, we have the most perfect day for you.
ผม นะจะเป็น ยังไงคนนี้
A warm hello in every sense of the word.
นะมา
The sun is out and football has
เดยองเดยอง นะ เฟรงกี้เด ยอง
a special place on this most idyllic of days.
สายเปิดบอล อยู่แล้วนะ ของสั้นเปิดบอล น่าจะทำได้ดีเพราะว่า
A fixture ahead of us to which we've all been looking forward for so very, very long,
ค่าพลังค่อน ข้างเยอะ เลยนะผม ที่เจอราร์ดนะผมปัดมาที่เดยอง
and it means so very, very much.
อะ ฝากไป ฝั่งนู้นยังไม่ถึงอะ ดักสวยนะฮะลูกนี้ มา ที่เดยองเดยองยกมาฝั่งนี้เมสซี่ฮะสวย ฝากมาที่ตอเรสนะผมโอ้โหถึงโด ถึงโดครับผมมาตอเรสอย่างน
Fernando Torres, he's gone for it!
ี้ ปัง เรียบร้อยครับผม นะ
Goal!
แม่ กองกลางค่อนข้างดีเหมือนกันนะ
Back of that, that's how you play on the counter.
นะ มา
Quick, decisive,
ก็มีส่วนร่วมเหมือนกันนะเดยองสองสั้นเปิดบอลค่อนข้างโอเค
ruthless with the finish. I thought it was a stunning, stunning breakaway.
นะ สองสั้นเปิดบอลโอเคเลยนะ เดยองน่าจะถึงก่อนสวยครับผม
And it's Cristiano Ronaldo.
มา ตอเรสฝากเดยองแล้วก็แทงมาเลยลูกนี้สวยๆฮะเดยองแทงมา สวยๆตอเรส
Now it's Torres.
ปาดไปฝั่งนี้ ที่เจอราร์ดครับผม
Gerrard
มาเดยองฮะเดยองยกให้ดูไปฝั่ง นู้นทันหรือเปล่า
plays a clever pass.
ทันด้วยได้เปิดโค้งๆปั๊บไปมงโอ้โห
Cristiano Ronaldo. Header!
เปิดบอลสุดนะเดยองครับผมนะ
And already they're looking to run away with it.
เหมือนจะ ไม่ทันแต่บอลมันพุ่งเร็วไง มันไม่ค่อยย้อยสักเท่าไหร่นะฮะ ผ่านเลยนะคนนี้
A lovely header The player who is rewarded for his willingness to take a risk, as cunning as it comes.
มาที่เดยองครับผม ไป ฝั่งนู้นนะโรนโด ดูแทงเข้ากลางมาเดยอง ฝากให้ดู ไม่ถึงอะ เอาเดยองยังได้
This is threatening to become a really good game.
อยู่แล้วก็ ยกมาที่ ตอเรสลูกนี้ยังไม่ ถึงครับผมนะ
Listen, goals change games. This has become one superb game of football.
มาที่เดยองครับผม ฝากมาตอเรสนะตอเรส
No doubt as to who has the momentum here now.
ยกไปฝั่งนู้นก่อน มาที่
The only doubt is how many is coming.
โด ต้องแทงมาที่เดยองโอ้โห
Oh, well played. He needed to get that right.
ขึ้นมาลูก นี้ค่อนข้างดีเลยนะฮะแม่ยังติดตัวบล็อกครับผม โอ้โหถ้าเปิดมาได้เมื่อกี้น่าจะโอเคอยู่นะมาจับเดยองเปิดมุมครับผม น่าจะทำได้ดีนะ Frenkie de Jong นะ เปิดบอลนะผม ต้องมีการหลอกล่อหนึ่งทีแล้วก็เปิดโค้งๆลูกนี้ สวยนะค่อนข้างสวยเจอดาด <laughs> เมสซี่โอ้โหนะเปิดค่อนข้างสวยเลยครับผม โอเคผมจบ เกมครึ่งแรก
And it's half time here.
ฮะ อยู่ที่ 2-2 ครับผมฮะ
It has been a crazy game so far.
เดยองก็ยังทำได้ดีนะ สองสั้นเปิดบอลโอเคนะ
They played out in extraordinary fashion.
เป็นสายเชื่อมเกม อยู่แล้วนะครับผมนะฮะออกในเกมรับซะมากกว่านะเด
Still have a
ยอง
It's kind of a hard one to call, Peter, isn't it?
นะผมมาไปต่อเกมครึ่งหลังของเกม
I mean,
แรกครับผมไปฮะ
from what we've seen, here's Gerrard.
มาที่เดยองแทงฝั่งนี้ครับผม แล้วก็ปาดไปที่เดยองอีกครั้ง
And it's Alaba.
เดยองแทงมาเลยลูกนี้ปั๊บเป้หลุด แม่เกือบหลุดฮะ
Shades too heavy. Keeper can pick that up.
ค่อนข้างสวยเหมือนกัน จับเดยองมาเปิดมุมครับผมนะเปิดค่อนข้างดีนะส่งสั้นเป็นตัวเชื่อมเกมได้โอเคเลยนะผมเดยองฮะเปิดโค้งๆไป นะ โค้งโขปั๊บเป้โอ้โหไม่มีใครมงนะ ลูกนี้ออกไปเลยครับผมโอเค จบ เกมครึ่งแรกครับผม
So that's it. It is all over.
ค่อนข้างโอเคเลยนะส่งสั้นเปิดบอลดีมากครับผมเด
Passion and panache and perseverance, and in the end, parity.
ยองนะฮะ น่าจะเป็นตัวจริงเลย
A really good game to watch.
นะผม คนนี้เป็นตัวจริง เลย
What do you take away from it all, Jim?
นะเป็นตัวเชื่อมเกมได้ดีเหมือนกัน
Yeah, this looked the most likely outcome, but we've had a good variety in this game, despite it being anticlimactic.
นะผมเฟ รงกี้เดยอง ได้ไป 6นะโอเค มาต่อ เกมที่ 2นะผมไปฮะ โอเคผมมาต่อเกมที่ 2 นะครับผมสำหรับเฟรงกี้เดยอง
Wherever you are on this most pleasant evening,
นะผม เกมได้ทำได้ดี เลยนะ
there's been a clamour to get inside the ground tonight for a much-anticipated game.
เปิดบอล ส่งสั้นค่อนข้างแม่น เลย นะผม ส่งสั้นเปิดบอลค่อนข้างแม่น เป็นตัวเชื่อมเกมที่ดีเนี่ย
The roads outside of the stadium have been bumper to bumper with traffic.
มา เดยอง นะ ฝากมาที่เดยองครับผมเดยองยกไปเลยลูกนี้ตอเรสหลุดไปแล้วฮะแต่
Hoisted high. He's made sure that that won't get through.
ไม่ทัน นะผมโอ้แต่ลายวิ่งสวยมากฮะ
Davis.
มาที่เจอราดนะผมฝากเดยองเห็นป๊อปเป้วิ่งอุ้ยฝั่งนี้ดิ <laughs> ส่งผิด คนนะผมแม่กะส่งให้ป๊อปเป้ไปถึงตอเรสเฉยเลย
Well played, he saw that coming.
มาที่เดยองครับผมเดยองรอแล้วก็ยกไปเลยลูกนี้โอ้ โหค่อนข้าง
Lifting it over.
แม่น
He's there to receive.
ยิงเลยละกันโอ้โห นะมานะผมโหได้ผลจริงส่ง สั้นเปิดบอลโหด
How about that, Jim Beglin?
จริงนะผม
You know, looking back on that, I honestly think that the keeper could have helped that situation.
เดยอง นะฮะ มา เล่นชิ่งกับป๊อปเป้แล้วก็เปิด
He could see the whole picture in front of him and let that defend.
สวยป่ะ นะ มาที่เดยองอีกครั้งกูเอาสูตรเดิมไปเลยครับผมโอ้คิดอะไรมาเปิดบอลอย่างเดียวฮะ
Deadlock broken. It's 1-0. Listen, when it comes to goals, Peter.
แหม โยนทิ้งโยนทิ้งอย่างเดียว โอเคผมจบ เกมครึ่งแรกครับผม
Referee's had a look.
อยู่ ที่
He's blown his whistle for half-time.
1-0 นะ assist ไป1ครั้ง
Here we are, off we go for half-time.
เปิด บอลไม่โคตรดี นะเปิดบอลโอเคเลยนะ
Has indeed come in the first half.
ผมเดยองรู้วิธีเล่นแล้วฮะ
Only been that one goal.
ชิงกับป๊อปเป้ฮะเป้วิ่งก่อนแล้วก็เปิด ไป
Very, very.
นะผมน่าจะ work สุดนะ
Well, they showed glimpses of some wonderful football to deliver the lead at half-time.
สูตรนี้ มา ป๊อปเป้วิ่ง ไปแล้วลูก นี้ ยกไป เลยทันหรือเปล่าแต่
That's definitely pleased the fans.
สูตรอย่างเงี้ย
I think they'll be looking to keep this intensity up in the second half.
ตอน เคลียร์บอลอย่างเงี้ยผมไม่ เคยทำได้นะ ทำได้ไม่ค่อยได้ทำไม่ค่อยได้นะผม
Leading 1-0 at the break.
ค่อนข้างทำยากเหมือนกัน
Torres!
เดยองได้บอลนะผมฝากซาก้า มาที่เจอราร์ด
Gerrard.
มาปาดขึ้นหน้ามา เลยฝาก
To get it forward quickly.
อย่างเดียวช่วงนี้มาที่เดยอง มาที่ตอ เรส
He's in!
แทงมาปั๊บไป โอ้ยเจอราร์ดนี่หว่า
He's had a look.
มา ที่ซาก้าผม
Oh, that is asking for trouble.
ล้ำหน้าไปแล้วเรียบร้อย
Oh, great ball!
แน่นอน ลูกนี้แม่อุตส่าห์บุกเกมชุดนี้นะ
Will get himself offside. Harder for the keeper.
ตัวยองยก ไปผมตอเรสลูกนี้ทันไหมได้ไหมเอาบอลลงสวยลูก
He was never going to get to that. Manchester United grab the equaliser, and we're all square.
นี้มา คือคนเปิดอะโคตรแม่น
Oh, look, Peter, I was on the fence before a bullet was kicked.
แต่เวลา จบเดี๋ยวมันลำบากนิด นึง นะ ปะเป้
He's had that put on a plate.
ฝากเดยอง เดยองยกโค้งๆปะ เป้
Lots it in gently.
ถึงด้วยยิงเรียบร้อยโอ้โห นี่แหละทีเด็ดนะผมชิงกับเดยองให้ปะเป้วิ่งฮะ
The front.
โอ้โหสุดว่ะ นะได้ทำได้2 ลูกเลยไอ้ชิงกับเดยองเนี่ย
What a super header, dispatched beautifully.
มา
That was extremely good focus from the keeper,
ที่เดยองครับผม ปัดขึ้นหน้ามาตอเรสฮะ
and it could turn out to be quite a significant moment.
ฝากฝั่งนู้นก่อนซาก้ามาเดยองยกไปเลยลูกนี้ตอเรสมาแล้วทัน
Dinks one in.
ไหม
Cleared all over the top.
ไม่ทันนะ แม
I think it's time for them to concentrate on closing this one out.
่ เดยองกะเปิดหลุดอย่างเดียวครับผม โอเคผมจบเกมที่ 2นะเดยองโอ้โห
And that's that. Whatever the shortcomings on either side, it was a great game to watch.
เปิดบอลก็ ค่อนข้างโอเคเลยนะ สองสั้นเปิดบอลเอกลักษณ์เลยครับ
Just one more to be
ผมคนนี้โอ้โห
Look back on the game then, Jim.
สไตล์ ลูกชิ่งกับป๊อปเป้ครับ ผม
Well, they approached this with a very definite game plan, and I think to a large extent they remained true to that, and
ป๊อปเป้ฝากมาเดยองแล้วก็ชิ่งไปข้างหน้าให้ เดยองเปิดให้นี่โคตรสุด นะฮะ เกม นี้เป็นป๊อปเป้ ได้ไปครับผมยิงไป
even give the manager a
2 เม็ดแล้ว ก็เดยอง
big pat on the back.
assist 2ลูกครับผมคู่นี้ต้องเล่นสไตล์นี่วะ
Jim Beglin, that's all we have time for.
ป๊อปเป้เดยองนะผม ก็คือ
Good evening to you.
ให้ป๊อปเป้ได้บอลแล้วก็ฝากให้เดยองแล้วก็ชิ่งไป แล้วก็เดยองยกข้ามหัวไปอีกทีโอ้โหโคตรแม่นนะคู่นี้โคตรสุดนะผมโอเคประมาณนี้นะเป็นตัวหลักแน่นอนคนนี้เดยองตัวหลักแน่นอนนะผมเวอร์ชันนี้ฮะเอาเรื่องอยู่นะเอาเรื่องเลยนะผมโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมส่วนใครจะปั๊ม GP หรือเติมทองก็ทักเข้าไปในเพจนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.